ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนชื่อปั๊มไปแล้วนะครับ หรือ assign tag แก้ไข muscle อะไรพวกนี้ของปั๊มไปแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะลองมาทำในส่วนของที่เป็น truck load นะครับ ก็ผมได้เดินท่อไว้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง generate เป็น ISO drawing นะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าAUTOCAD 3D Plant นะครับเขามีความคล่องตัวมีการช่วยเหลือเราอะไรในส่วนงานนะครับ ได้ไวมากขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมมี line number อยู่ 2 line นะครับ เราไป Gen ISO กันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็มาที่นี่ครับ ISOS ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็นถ้าเราได้ตั้งชื่อ line number ไว้แล้วนะครับ เราก็เลือกเป็น production ISO ไปเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมี line number ที่เราตั้งไว้นะครับ ผมก็จะ gen line number 2 line number นี้นะครับ ผมก็เช็ค แล้วก็เลือกไปที่ template ที่เราสร้างไว้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมี template ที่เราทำการสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ต่อมาก็กด create นะครับ รอโปรแกรม generate สักครู่หนึ่งนะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับว่าเครื่องมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนด้วย แล้วก็ลายที่ทำการ generate นะครับ มีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้ผมได้ลองทำการออกแบบให้เป็นลักษณะการขึ้นไปโหลดด้านบนนะครับ มันจะเหลือส่วนที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับ เดี๋ยวตัวที่เป็นแพลตฟอร์มอ่ะผมจะใช้ตัว AUTOCAD Advanced Steel ครับ ขึ้นตีโครงแพลตฟอร์มตรงนี้ให้ดูในครั้งต่อไปนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวเรามาทำในส่วนที่เป็นงานท่อ งานท่อเนี่ยเราก็ใช้ AUTOCAD 3D Plant นะครับ อันนี้นะครับผมจะตั้งชื่อให้เป็น line number ว่า loading นะครับ ก็คือผมจะใช้การเขาเรียกว่าใช้เทคนิคการหลอกโปรแกรมนิดนึงครับว่าเราแบบให้เขาไปเชื่อมต่อกับ equipment อะไรครับ ถ้าเกิดเราเอา equipment มาใส่เลยครับ มันก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็จะมีความยุ่งยาก แล้วก็เวลาเราไปปั้น equipment นะครับ เราก็จะใช้เวลานาน แล้วก็มันก็ค่อนข้างจำเป็นอยู่แต่ทำแบบนี้ไวแล้วก็ง่ายกว่าครับ ส่วนรูปลักษณ์โมเดลอะไรเราค่อยไปต่อเติมกันอีกทีหนึ่งครับ น่าจะใช้เวลาสักครู่ครับ เพราะว่ามันจะมีเว้น drain น่าจะมาแล้วครับ โอเค มาแล้ว หลังจากที่เรา generate ไปสักพักครับ ถ้าโปรแกรมเสร็จครับ โปรแกรม generate เสร็จก็จะมี pop up ตรงนี้เด้งขึ้นมาครับ แล้วเราก็กดไปตรงที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินตรงนี้ ก็เมื่อกี้เรา gen ไป 2 ลายนะครับ อันนี้จะเป็นลายที่ 1 นะครับ ส่วนนี้จะเป็นลายที่ 2 นะครับ โอเค เรามาดูกันที่ลายที่ 1 ก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ลองไปเทียบกับโมเดลดูครับ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า root ผมเบรกตรงนี้นะครับ เบรกตรง elbow ตรงนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับเขาก็ root ค่อนข้างดีครับ แล้วก็มีบอก joint welt มีบอกความยาว แล้วก็มีนี่ครับที่สำคัญเลย เขามี BOM วัสดุให้ครับ วัสดุที่เราใช้ในโครงการในลายนี้ครับ เขาก็จะ BOM ใน ISO นี้เขาก็จะ BOM ให้ สมมติไปดู blank นะครับ blank เบอร์ 12 นะครับ item ที่ 12 เราก็ไปหาดูเนี่ยครับ item ที่ 12 เป็น blank แบบสวมเชื่อมนะครับ แล้วก็จะมีอย่าง ไปดูที่ fitting อันนี้จะเป็น OLED แล้วก็ fitting ดู elbow ครับ elbow 4 นิ้ว 90 องศาเนี่ย mark number ที่ 5 เนี่ยครับก็ตัวนี้ครับ mark number ที่ 5 โอเค เขาให้มาค่อนข้างดีครับ ช่วยเราได้เยอะมากครับ เราไม่ต้องมานั่ง draft ISO แล้วก็ใส่ค่าเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ ก็คือเขาให้มามันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเราก็มาแต่งนิดนึง แต่ถือว่าช่วยเราได้เยอะครับ อย่างอันนี้ครับ ก็จะบอกตำแหน่งเบอร์ 10 เป็น support ไป support ครับ เดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนเอาว่าเราจะทำให้เขาตรงนี้ครับ รายละเอียดตรงนี้เราจะไป C drawing อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตั้งชื่อไป support อะไร อันนี้เราก็ใส่ไปก่อน เพื่อให้ระบุตำแหน่ง support ไปว่าบริเวณนี้มี support อะไรประมาณนี้เพื่อให้เขาแบบ BOM ออกมา แล้วก็อันนี้ที่สำคัญครับ instrument เนี่ยครับ ก็เขาสามารถแบ่ง part ที่เป็น instrument นะครับ เข้ามาให้เราได้นะครับ ในเวอร์ชันใหม่ๆ ก็อันนี้จะเป็น Micro Motion กับ Flow Control Valve 11 กับ 12 ครับเขาจะแยกสีให้เลยครับ เนี่ยครับเขาจะแยก Instrument เขาจะแยกเป็นสีเหมือนสีม่วงๆให้ โอเคครับสำหรับการ generate ISO เบื้องต้นนะครับ ก็ขอประมาณนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ